ตอนนี้วิ่งไกลสุดเร็วสุดผม10 โลผมก็ได้ซับ1แล้วพี่58 นาที ตั้งแต่วิ่งมาเนี่ย2 ปีกว่าเกือบ3 ปีเนี่ยเข้าปีที่3แล้วเนาะ ไม่เคยเลยพี่ซับ1นี่ไม่เคยอยู่ในหัวสมองเลย <laughs> เราทำด้วยใจเราอะเราต้องยังไงเราก็ต้องทำให้ได้ตามที่โค้ชสั่ง มันก็ได้จริงๆพี่ หลังจากที่ซ้อมมา แข็งแรงขึ้นเยอะพี่แปลกใจพี่แปลกใจกับตัวเราเองว่าเราแข็งแรงขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอ่ะเพราะว่าไม่เคยคิดเหมือนกันว่า เราจะทำได้ขนาดนี้มันเร็วกว่าเมื่อก่อนแบบเยอะมากอ่ะพี่เยอะเยอะมากจริงๆนะเมื่อก่อนผมไม่เคยคิดว่าผมจะวิ่งได้เยอะได้เร็วขนาดนี้นะพี่
ถามว่ามั่นใจเขาไหมจริงๆก็มั่นใจจริงๆแหละว่ายังไงเขาก็จบได้ ยิ่งมีโค้ช ดูแลขั้นตอนการฝึกซ้อมมีตาราง ออยเลยยิ่งมั่นใจว่าเขาก็จะทำได้ดี
ที่เราไม่เคยทำที่ตารางที่เขาให้มาคือทำ interval มี tempo ขึ้นมาอันนี้คือไม่เคยทำเลยตั้งแต่วิ่งมา แล้วก็ ท่า body weight แต่ละท่าไม่เคยทำพอเราซ้อมแรกๆเราคิดว่าเราท้อเหมือนกันนะ โหเราไม่ไหวนะแรกๆอ่ะพี่
เขาจะบ่นเรื่อง body weight เขาไม่เคยทำก็มีงอแงบ้างแต่ว่าเราอะ ที่เป็นตัว support จะคอยแบบว่าคอยกระตุ้นเขาวันนี้เธอต้องทำนะในวันที่เขาแบบงอแงหรือเหนื่อยนะคะแต่ว่าเขามุ่งมั่นมากพยายามมากตั้งใจจริงๆกับโปรเจกต์นี้ค่ะ
เราด้อยกว่าคนอื่นมากกว่าพี่เราด้อยกว่าคนอื่นเราก็อยากพัฒนาตัวเองให้แบบให้มันดีขึ้นน่ะ ทำให้เราแบบแข็งแรงเทียบเท่าคนอื่นได้หรืออยากให้จบโครงการด้วย ทำได้พี่ทำได้ ครับ แล้วเราก็วิ่งในเพจที่เราแบบประคองไปได้ครับผมตั้งเป้าไว้นะตอนแรกผมตั้งเป้าไว้ที่2 ชั่วโมงกับ20ผมก็คิดว่าประมาณ2 ชั่วโมง 20อะพี่แต่ถ้าไม่เกิดการบาดเจ็บไม่เกิดอะไรอาจจะเร็วกว่า2 ชั่วโมง 20ก็ได้
เราคิดว่าเขาแบบสายตาและความมุ่งมั่นรวมทั้ง ความ firm ของร่างกายเขาอะ เขาดูมั่นใจขึ้นกว่าเดิมเยอะมากและจากที่ออยเห็นเขาวิ่งกับเพื่อนๆเราเห็นเลยว่าท่าวิ่งเขาอะ เปลี่ยนไปด้วยแล้วก็คือดูแข็งแรงมั่นคงในทุกก้าวที่เขาวิ่ง เราว่ามันเปลี่ยนไปมากๆก่อนที่เขาจะเข้าโครงการนะคะ
ก็เขาก็เป็นกำลังใจด้วยที่ทำให้ซ้อมทุกวันเขาทำอาหารให้กินด้วย
ก็ยืนมองที่เส้นชัยแล้วก็ยิ้ม ยิ้มให้เหมือนทุกทีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า เออสำเร็จแล้วนะจากที่เธอคิดว่าเธอจะไม่อยากจะวิ่ง 21 กิโลเลยในชีวิตนี้เพราะออยเคย พูดกับเขามาตลอดว่าไม่ลองสักครั้งเหรอเฮ้ยไม่เอาอ่ะเอาแค่10 กิโลนี่ก็เต็มกลืนแล้วในความคิดของเขาในตอนนั้นวันนี้ก็จะแบบว่า ยิ้มให้แล้วก็จะถามว่าจำได้ไหมว่าสิ่งที่เธอหนีมาตลอด และสุดท้ายวันนี้ เธอทำได้นะและทำได้ดีด้วย
ถ้าเราอยากเป็นนักวิ่งที่ดีเราต้องมีโค้ชที่ดีแล้วก็ฝึกตามตารางที่ถูกต้องครับ สิ่งสำคัญคือการทำ bodyweight ครับถ้าทำให้เราวิ่งเร็ววิ่งแข็งแรงอ่ะถ้าคุณไม่ bodyweight อ่ะผมว่า มันเร็วก็ยากเหมือนกันพี่